สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนะครับที่ สั่งซื้อทางเน็ตนะครับ ข้างในจะเป็นอย่างไรและการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ข้างในกล่องนะครับก็มีสายวัด1อันนะครับที่แถมมาให้แล้วก็ถ่านขนาด 3A นะครับ1คู่นะครับแล้วก็ เครื่องชั่งนะครับ body เป็นสีชมพูนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังเครื่องชั่งนะครับที่ผมพลิกมาครับตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ถ่านนะครับตรงนี้ก็เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ถ่านแล้วก็ใช้งานดูครับ พอใส่ถ่านแล้วนะครับหน้าจอขึ้นเลข0แล้วก็ ขึ้น28องศานะครับ แล้วจอก็ดับไปนะครับเพื่อที่จะให้ชั่งนะครับ ตอนนี้หน้าจอดับไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นชั่งดูนะฮะ ก้าวเท้าซ้าย เท้าขวา หน้าจอแสดงผล 70.25 แล้วก็กระพริบนะครับ แล้วหน้าจอก็ดับไปเดี๋ยวผมจะลองขึ้นชั่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อเนื่องเลย เท้าซ้าย เท้าขวา 70.25 เหมือนเดิมครับ แล้วหน้าจอก็ดับไปนะครับ เดี๋ยวจะลองชั่งครั้งที่3ต่อเนื่องเลยนะครับว่ามันจะคลาดเคลื่อนอย่างไรหรือไม่ เท้าซ้าย เท้าขวา 70.25 กระพริบ ครับ3ครั้งเท่าเดิมครับผม โอเคครับ จากที่ได้ลองขึ้นชั่งน้ำหนัก3ครั้งนะครับตัวเลขเท่ากันทั้ง3ครั้งก็ถือว่าผ่านนะครับรู้สึกโอเคกับเครื่องชั่งรุ่นนี้ที่ได้มารีวิวให้ดูสำหรับรายละเอียดหากท่านใดสนใจผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ